วันนี้เรามาเปิดตัวสินค้าราคาพิเศษจัดไปครับ มาครับวันนี้เราอยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ครับสาขาสุขสวัสดิ์64ครับวันนี้เราพามาชมล้อแม็กโมเดลใหม่ครับผมตัวนี้นะครับโมเดลที่มีชื่อว่า f a t a ครับ FSR ครับผม ตัวนี้เป็นขอบ 19 ครับ กว้าง 9 นิ้วครึ่งครับ ออฟเซ็ตบวก 25 ล้อหลัง 10 ครึ่ง ออฟเซ็ตบวก 32 ครับ แน่นอนครับ สเปคนี้กระบะตัวสูงตัวเตี้ยครับ รถ SUV ใส่ได้ครับผม สไตล์นี้คือสวยเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้ก็โมเดลนี้ครับมาเป็นสไตล์แบบ 6 ก้าน ยอดนิยมครับผม สีแรกที่พามาชมก่อนเลยครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำขอบดำ CNC ข้างก้านครับ เส้นสายรายละเอียดของเนื้องานสวยจริง ๆ ครับ ตัวนี้ยอมรับเลยครับ แล้วก็สีที่2ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ CNC ข้างก้านเงา ขอบเงาครับ สาย clean ชื่นชอบมันดีครับ นี่เลยนะครับ สวยจริง ๆ ครับเนื้องานนะครับ แล้วก็สีที่เข้ามาอีกสีหนึ่งครับที่ร้านเราก็จะเป็นสีดำ CNC ข้างก้านแดงนะครับ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ไม่ควรพลาดครับผม แน่นอนครับล้อแม็กคุณภาพดีอย่างนี้ก็มาพร้อมกับการรับประกันครับ โครงสร้างล้อ 6 ปี สี 6 เดือนครับผม ตัวนี้คอสมิกการันตีครับราคานะครับปกติเลยชุดหนึ่งเนี่ยผมขายอยู่หน้าร้าน 24,000 บาทนะครับ แต่วันนี้เรามาเปิดตัวสินค้าราคาพิเศษ จัดไปครับ ราคานี้เลย 17,500 บาทเท่านั้นครับ นี่เลยครับผมสำหรับลูกค้านะครับ ที่อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กครับ แคปไว้นะครับ ส่งโยนเข้ามาทาง inbox เพจได้ครับ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีครับ ราคานี้ครับผมก็ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ครับ สาขาสุขสวัสดิ์64 นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ